มือสอง
อืม อันนี้แต่งโมอะไรบ้างเนี่ย
โมทุกอย่าง
โมทุกอย่าง
ซื้อมือสองมาแล้วมาโม
อ่า ทดรอบใหม่หมดเลยมั้ง
ครับ มาทำมันเอง
อัดก้อนเท่าไหร่
ส่งเขาส่ง10 ล้อ10 ล้อก็มาเอาก็วันละ20 บาท23 บาท
อ่า
ส่งเขามารับ
อ่า
23 บาท
ครับ ถ้าอย่างฟางเราต้องซื้อเขาไหม
ซื้อนักซื้อนาเขาได้ละ100
อ๋อไร่ละ100ใช้ดีไหมรุ่นนี้
ดีครับ
กี่ปีแล้วคันเนี้ย
จะปีละ
ยันมา49แรง ใช้เกียร์ไหนปั่น ปั่นเกียร์อะไร
ก็ปั่นได้ทุกเกียร์ครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้อย่างถ้าวิ่งอย่างนี้ประมาณเกียร์ไหน
เกียร์เป็นเกียร์สอง
เกียร์สอง
ครับ
อืม
มันที่ฟางหนาฟาง บาง
อ่าครับ
ฟางบางก็ใส่เร็วได้
อ่า อันนี้ได้เปลี่ยนนักที่ยังยางเปลี่ยน
ฮะ ยางยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
โอ้เดิมๆเลย
ครับยางอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนยังไง
อืม ครับ ตัวนี้เพลาหลุดบ่อยไหม
ไม่หลุดไม่หลุดครับ
ไม่หลุดนะ
ครับ ถ้าหลุดก็ซ่อมหลายหมื่น40,000 50,000
<laughs>
ถ้าว่าทางข้างในอ่ะ
อ่า
เขาเธอข้างในล้มหรืออะไร ซ่อมที50,000 60,000
อันนี้ก้อนกี่เมตรครับยาวกี่เมตร
เมตร
เมตร10ไหม
เมตรยี่
เมตรยี่
มากเลยเมตรยี่อ่ะ
อืม
มันก็มีเมตร10เมตรยี่เมตร10แล้วแต่ วาง
ครับ
บางมันก็เดินฟางแล้วจากเมตรขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เมตร10ขึ้นไป
งานมีทั้งปี
ครับมีทั้งปีครับ
อืม
ก่อนเอาเม็ดเดียว ตรงนี้ฟางถูกพอฟางถูกก็เรื่องมากหน่อย
โอ้ อ่า
ฟางถูกเขาจะเอายาวอย่างนี้
อ่า
เพราะตามโกดังเขาตุนกันเยอะ
แล้วอย่างฟางเก่าๆนี่เอาไหม
ฟางเก่าๆส่วนมากเขาจะวิ่งเอาฟางนี้ก่อนมันได้เขียวกว่า
อ่า
ฟางเก็บเขาจะปล่อย30กันนะ
อืม
เขาจะปล่อย30เพราะว่าวิ่งเอาฟางนาถูกกว่า
ครับ
ฟางนาขาย22 23เงี้ย
อ่า
บางเจ้าก็ อัดใหม่ก็ขาย15ก็มี
เออ15โอ้ถูกเกิน
แจ้งเกิดอะแจ้งเกิดอะอยากแย่งลูกค้าก็ต้องขายถูกๆแย่งลูกค้าไปแย่งรถไปอย่างเงี้ย
อ่า เราก็อัดอยู่พื้นที่นี้เหรอ
ครับนี่อยู่บ้านหมู่ใหญ่
อืม มีกี่คันครับเนี่ย
รถอัดมี3 คัน
3 คัน
วันนี้อัดไม่เต็มแล้วมั้งฟางมันบางรุ่นนี้
ครับ
ผมน่าก็ ใส่เข้าเบา
อืม
ฟางบาง ได้ต่อไร่มันน้อยก้อน
อืม
ถ้าหนามันได้ไร่30-40 ก้อน
โอ้ต่อไร่
นี่มันไม่ได้ ต่อไร่
อืม
ตานาเดียวนี่ก็ได้เยอะแล้วเนี่ยถ้าฟางหนาเนี่ย
ครับ
เป็นได้กว่าจะตกก้อนหนึ่งเนี่ยวิ่งมาตั้งนาน
คันนั้นเป็นเครื่องอัดของอะไร
จอห์นเดียครับจอห์นเดียทั้งหมด
อ๋อ ครับ
จอห์นเดียฟางมันจะบาง จอห์นเดียแม็กซี่ฟางมันจะเบาหน่อยแต่ฟางมันหนักมันจุต่อก้อนมันจุ
อ๋อ
กินจุกว่ามันหนักนะ
ครับ ซ่อมยากไหมตัวนี้
เขาซ่อมประจำเขาทำเป็นเขาก็ไม่ยาก
เนาะเห็นบางคนตั้งใบมีดตั้งอะไรตัดยาก
เลยนี่ ทำมาหลายปีแล้ว
อืม
หลายปีแล้ว
เรารู้แล้วเนาะรู้จุดรู้
ครับคนนี้เลยเขาซ่อมเนี่ยคนขับ นี่เป็นลูกชายเขา ตอนนั้นปลูกเขาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเลสเป็นอะไรเขา มันเริ่มปลูกเขาก็เปลี่ยนเป็นเลสเป็น
อืม
ทำรถ
ครับ
ตัวมันก็หน้ากว้างกว่าตัวนี้หน่อย
ไม่เล่นรถไอ้ไบแท็กบ้าง
รถไถโอ้โหเวลาย้ายก็ย้ายยากฟางก็หนัก
อ่า
รถไถมันอัดในลมได้นี่
ใช่
ตรงนี้ลมฟางมันไม่แห้งไงด้านล่างมันยังชื้น
อ่า
มันยังแน่นมากเลย นี่เราก็ต้องใช้คนเยอะ
ครับ
พอใช้คนเยอะเราต้องมาเรียงอยู่ใน รถแท็กแล้วไหนเราจะย้ายไป มาถ่ายใส่กระเทะไปขึ้นที่รถอีกอ่ะ
อ่า
แล้วฟางก็หนักด้วย เดี๋ยวนี้เขายึดรถกันนี่
อ่า
รถฟางอ่ะ มันหนักเกินเขายึดรถ ฮัลโหล ตัดสายไปแล้วอ่ะ
เอาให้เอาเก็บตังค์นี่ไปขึ้นที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปเอาส่วนตลอดครับ
ตัดสายไปแล้ว
เอาเนี่ยเก็บไปแล้วก็ไปขึ้นเลยแล้วถ้าตังค์ไม่พอเอาส่วนที่บ้าน
ไม่พออยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องเอาไปเยอะ
โอ้
200
มาชมอีกหนึ่งอาชีพครับ
ไปอย่างนี้ 200
รถอัดฟาง
เริ่มทำดีๆเดี๋ยวมันก็มี ครับ เขาจริงๆนี่เนี่ยทำไปเยอะ
คันนี้เป็น L4708
ก็ต้องทำไปเยอะ
ใช้เครื่องอัดของจอห์นเดียร์ โอ้สุดจริงครับ ก็มาพูดคุยกับทีมงานครับ ฟูเลตทั้งหมดเลยทำเองเลยครับ ของเดิมมันผุ ฟูเลตเลยครับ ชมทีมงาน
สาวทุกคนครับได้ครับ
เดี๋ยวพาไปดูรถ กระแทะหรือเปล่ารถอะไรเนี่ย เก็บก้อนฟาง พาไปชม ผ่านมาเจอพอดีครับขออนุญาตทีมงานแล้ว โอ้สุดจริง เดี๋ยวให้ชม โอ้ หัวน้ำมันใหญ่ พอการช่าง
อะไรครับพี่
มาดูรถหน่อย กี่สูบเนี่ย
แค่สูบรถจับสูบเข้ามาครับ
รถสี่สูบ
สี่สูบ
สี่สูบครับ
สุดจริง
ที่สูบ
ครับสี่สูบ แรงไหมเงี้ย
แรงอยู่ครับ
<laughs>
ได้อยู่
เออ
ได้อยู่ ก็โค้งก็ดี
โอ้อย่างแจ๋วอะครับ ต่อใช้เอง ต่อใช้งานเอง เทอร์โบด้วยติด ติดเทอร์โบ
ปลาคนนี้เนี่ยนี่
นี่คนมาจากอิสราเอลครับประเทศ
<laughs>
เรามาถ่ายลงแล้วก็ถ่ายได้ข้างหลัง เอาเข้ายังนี้ มันคนอีสานด้วยกัน
กินมะม่วงสิ
เอาเลยครับ
เราว่าอีสานไหน
สารแล้ว
คนอีสานดิ
การมากินลูกศิษย์ด้วย
ไม่เป็นคนพูดผิด
คนทุกที่
มะม่วงป่าแล้ว
ปลาเสียบอยู่
ปลาครับ
อร่อยอยู่พี่
สีเลยให้งานเมื่อย
แม่เราเนาะ
อ่ะดูเขาอัดกันหน่อย มาพูดคุยเล่นกับทีมงานครับผม ใช้ รถไถคูโบต้า LC7 ใช้เครื่องอัดของจอห์นเดียร์โมเองเลยครับ เอา มาแล้วครับ ไก่จะออกแล้วไก่จะคลอดแล้ว หนึ่งก้อน ฟางค่อนข้างจะบางครับ เฮ้ยออกมาแล้วครับ20 บาท ก้อนละประมาณ22 บาทครับ แล้วแต่พื้นที่ครับ บางพื้นที่เห็นว่า15 บาทเลยนะครับ แหมทำกันได้เนาะ ก้อนละ15 บาทก็ถูกเกิน โน่นลงอีกแล้วก้อนหนึ่ง อีกหนึ่งอาชีพครับแต่ ปีนี้แถว โคราช อำเภอโนนสูงนี่ไม่ค่อยมีฟางครับ มีแต่หญ้า รถอัดนี่ น่าจะออกงานน้อยหน่อย ก้อนฟางก็อยู่ประมาณ 1.20 เมตรครับ อัดแน่นๆเลย 1.10 เมตรถึง 1.20 เมตรครับ แน่นนะอัดแน่นอยู่ ไม่มีหลุดเลย เดี๋ยวมาดูเขายกขึ้น โอ้ทีมงานนี้คุณภาพ ทีมงานคุณภาพ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ ก็เอามาให้ชมครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ถือว่ารายได้ดีนะครับ ตกก้อนละ10กว่าบาทถึง20 30เลยนะครับ ต่อก้อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ